สวัสดีค่ะ มองหาเตียงนอน3ฟุตครึ่งอยู่ไหม จะไว้สำหรับเตียงนอนให้คุณพ่อคุณแม่ หรือไว้ให้กับลูกน้อยหรือห้องรับแขกก็ได้ เตียง3ฟุตครึ่งรุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันรอบๆเตียง เราสามารถที่จะดึงเหมือนกล่องเก็บที่นอนออกมาได้นะคะ แล้วก็เก็บสอดเข้าไปนะคะ เพื่อเก็บที่นอนไว้ใต้เตียงอย่างสวยงามได้ ฐานเตียงตัวนี้ไม่มีหัวเตียง เพราะก็จะทำให้ไม่เกะกะสำหรับท่านที่บอกว่าอยากได้เตียงแบบโล่งๆเลยไม่มีหัวเตียงแบบนี้เหมือนตั่งเตียง แล้วก็ผลิตได้ รุ่นนี้เป็นฐานเตียงนะคะ ตัวฐานเตียงเองเนี่ยลดพิเศษเลยแค่ 8,000 แต่ถ้าเกิดเอาครบชุดกันไปเลย พร้อมกล่องที่นอนแบบนี้ แล้วก็พร้อมที่นอนด้านบนแบบนี้เนี่ยจะเลยชุดเหลือที่ 23,350 ตัวนี้ไม้สักแท้นะคะ เดี๋ยวยกที่นอนให้ดู ตัวพื้นเตียงก็เป็นไม้สักแบบระแนงระแนงแบบนี้แข็งแรงมากๆ ถ้าถามว่ารับน้ำหนักกันจริงๆ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ 100 กิโลเลย ทั้งชุดเพียง 23,350 เท่านั้น เรามาดูตัวจริงกับคุณต้อมได้ที่สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ